สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PPK กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเกม SCP นะครับผม เกมแนวนี้ก็ค่อนข้างสยอง
แน่นอน
<laughs> อยู่กับเพื่อนผมอีกเช่นเคยนะครับ
คนดีคนเดิมนะครับผม
แน่นอนครับรายนี้
ไม่ห่าง
<laughs> โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแต่อย่างใดนะครับ เราไปรับชมกันในเกม ไปเลยครับ Let's go ไป เกมจบไม่จบไม่รู้ครับวันนี้ ถือว่าเรามาทดลองเล่นกันก่อน
เรามาเสพบรรยากาศ
เสพบรรยากาศกับเกม SCP เฮ้ย ทำไมเราเกิดในห้องอะ วันนี้เราเกิดในห้อง
กดแท็บขึ้นมาดู
รู้ไงอะ เฮ้ย อืม แล้วมันดูไงอะ
อีว่ะซ้ายอ่ะ
อันนี้ไง ใช้ภาษาแบบ <laughs> แม่งเยอะเกินขี้เกียจแปล
เฮ้ยมีคนพูดอยู่หน้าห้องอ่ะ
ในนามบริษัท SCP และพนักงานของเรา เรายินดีต้อนรับคุณ
เฮ้ยไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่าน
สู่ช่วงเวลาการทำงานหนึ่งเดือน
เราไม่เสพเรื่อยๆ เราเสพบรรยากาศไป
เฮ้ย เราอ่านก่อนดีเดี๋ยวเราไม่รู้
ไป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 
โอเค โอเค โอเค
เราไม่ต้องเสพเรื่อยๆเราเสพบรรยากาศ
ไปไป อันนี้คือห้องพักเหรอ
ห้องขังหรือเปล่าห้องพักไม่ได้แบบนี้นะ
เราเป็นตัวทดลองเหรอ ไปพี่นำไป
ไม่รู้
เราตามเขาไปนะ เหมือนเราจะมาพักในบริษัทจากที่กวาดสายตาดูเมื่อกี้
พักอย่างนี้
เราเป็นผู้พัก ครับครับ ครับพี่ ทำไม
เดินไปดิ
เอ้า
มันบั๊กหรือเปล่าวะ
บั๊กเปล่าเกม อ่ะพี่นำดิ เมื่อกี้พี่นำอยู่ เอ้าสรุปพี่ให้ผมไปทางไหนอ๋อ จะเป็นทางนี้ โอเค
โอเค
เหมือนเขาจะพาเราไปที่ไหนสักแห่ง เมื่อกี้นอกเรื่องไปเยอะเหมือนกันแต่ว่า <laughs> แต่ตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้ว อันนี้เหมือนจะเป็นนักโทษคุกเป่า เราตามเขาไปดูก่อน เราจะไม่ไปยุ่งอะไรมั่วๆ ด้านล่างนี่มันจะเป็น เออ เมาส์ก็หันไวเกินผมตกใจหมด อืม เหมือนเขาจะพาเราไปที่ไหนสักแห่ง เขาอยู่ทำไม
Well, we're here. Still disappointed I didn't get to punch you, but
เอ้า ประตู
whatever. Oh, and by the way.
ใครเราเข้าไปหรือเปล่า
เขายื่นอะไรให้เราอะ
โอ้
โอ้โหมันจะเป็นประวัติ
SCP หนึ่งเจ็ดสาม
ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ
ไม่ต้องเซฟ
เอ้ยจะได้รู้ไง
ไม่ต้องรู้ คนเขารู้จักทั่วแล้ว เราเสพบรรยากาศเราเสพเรื่องเรื่อง
โอเค โอเค โอ้โหมีการ์ด เฮ้ย
โอ้ย
คือเราต้องเข้าไปใช่ไหม
มันทำการทดลองหรือเปล่าอ๋อ
กูไม่เข้าอ่ะเอาดิ ผมไม่เข้าอ่ะ อู้ มันยิง
เอามันยิงเรา
เราต้องเข้าไปทุกคน โอเค
Well, we're here.
มาครับอีกรอบหนึ่ง
Just get in there and follow all the instructions and, uh,
รอมัน ให้บัตร หรือเราไปเลยดีกว่า
probably be fine. Oh, and by the way.
รับรับรับหน่อยรับหน่อยเดี๋ยวมันยิงกูอีกรับรับรับ โอ้ ไม่ชอบค้างช่วงนี้ SCP หนึ่งเจ็ดสาม มาแล้วเพื่อน มา ถ้าเราปิดตา ไปยืนใกล้ๆประตูเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ขยันพริบตาไป ปึ๊บ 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 เดี๋ยวมันก็จะเปล่งเสียงใส่เรา อุ้ย เชี่ย เชี่ย เชี่ยชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ผมลงไปไหน
ออกดิ
ผมออกมาแล้ว
หนี
ผมต้องหนี มันบอกให้ผมหนี ตอนนี้นั่นคืออะไร
ไม่รู้
Behind you. Oh,
โอเค
your eyes on it.
เฮ้ยใครอะ
เอ้ย
ชี้
เฮ้ยชิบหายแล้ว ขึ้นไปก่อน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 
มันถ่ายไปแล้วหรือเปล่า
ลงมาลงไปลงไป ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว มันจะไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ตาพริบตาเปิดประตู มีไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
go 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 go
โอ้โหโอ้โหมันส่งเสียงแล้ว
ไปเร็ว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 
ไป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 ต้องหนีจากที่นี่กัน
วิ่งเลย
มีเลือดด้วย ไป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 
ต้องไปไหน
ไม่รู้
วิ่ง
มีรอยเลือด
เมนมาหรือเปล่า เสียงอะไรอ่ะ
เออ
ใครอ่ะเอ้ยเหี้ย
เอา
ทางนี้ไม่น่าปลอดภัยว่ะ คุณจะไปจริงเหรอ
กลับดิ ทางอื่นไปได้ไหม
ตัวนี้เปิดได้เปล่า
ไปไม่ได้
ไม่มีคีย์การ์ด
ไม่มีคีย์การ์ด ต้องไปทางนี้
แล้วไฟไม่ช็อตตายเหรอวะ
อ๋อมันมีจังหวะ โอเคผม
เออ
เฮ้ยเสียงนี้อะไร ผมจะแก้ไขปริศนาได้ไว ประตูปิดประตู ล็อก
คีย์การ์ด
ล็อก ไปต่อไปต่อ โอ้ย
เฮ้ยข้างล่างมีคน
เฮ้ย ข้างล่างมีคน
ขอความช่วยเหลือเร็ว
เฮ้
เอาเฮ้ย
เฮ้ยยู เฮ้ยตายเหี้ย เก็บของ เก็บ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  มีอะไรให้ใช้บ้าง อะไรเนี่ยเก็บมาก่อนคีย์การ์ดคีย์การ์ด
การ์ดหรือเปล่า
ก่อนมีอะไรไหม อะไรเนี่ยเอกสาร เก็บให้หมดเก็บให้หมด แป๊บนึงทุกคนแป๊บนะ อะไรเนี่ย
หน้ากากกันแก๊สหรือเปล่า
มันเป็นหน้ากาก จะเป็นหน้ากากอะไรสักอย่าง อันนี้คีย์การ์ด เอ้า ของหายไปไหน อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
ถอดหน้ากากก่อนดิ
แบตเตอรี่
มองไม่ชัดเลยว่ะ
ไม่ถอด
ไอ้วีน
เพื่อมันช่วยกันอะไรเราได้ เราต้องไปไหน เฮ้ย
โอ้ชีต
ไปต่อได้ไปต่อได้ผมจะไม่ไปยุ่งกับข้างล่างแล้วกัน มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ก็กูบอกให้ถอดหน้ากากไง
แป๊บนึง อ้ามถ่ายรูป
โอเค
<laughs> โอเคผมยังไม่ถ่ายแต่ผมอัดวิดีโอนะ ปีนได้ไหม ปีนปีนไม่ได้ปีนไม่ได้
ไม่ได้
เสียงอะไร
ใครกรีดวะ
ไปทางนี้ได้ไหม
ไปทางนี้
ไม่ได้
ไป
ในห้องนี้มีอะไรไหมเราเข้าได้ไหม เข้าไม่ได้
ไม่ได้
ไปต่อต่อ เอ้ามันขึ้นอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้
ขวามือ หายไปแล้ว ล็อก เรามีคีย์การ์ดไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ไม่น่าใช่มั้ง
อ่าไม่น่าใช่ผมว่า ลงไป
ไม่น่าใช่ของห้องนี้
ลงไปต่อ เปิด ขนลุกไอ้เหี้ย ตอนนี้นะ
อะไรซ้ายดี
ห้องอะไรเนี่ย
ไปดู ไปดูดิ
ไม่เข้าไปดีกว่า เราไปทางอื่นดูเผื่อมันมีดีกว่านี้ นี่ก็เปิดได้
โอ้ย
ห้องอะไร คือผมต้องไปไหน
จะไปดูไหมล่ะ
ไม่เปิดได้ทุกทาง
ไปทักทางอ่ะ
มันเขียนว่าอะไร พิซซ่าเดย์ นี่เสียงอะไร
ไปดิ
มีตุ๊กตาอีกผมว่ามันขึ้นมาน่ะ เพราะผมถอดหน้ากากก่อนผมมองไม่เห็น อะไรเลย อีชิปอีชิปมันปลดล็อกเมื่อกี้
เข้าไปดูดิ
ต้องมีสักอย่างในห้องนี้ เข้าไม่ได้
เปิดกุญแจกันดิ
ไม่มีคีย์การ์ด
เสียงอะไรวะ
โอ้ย
ทางซ้ายไหม
อันนี้เหรอ
เออ
ไปทางนั้น ผมว่าทำแน่นน่าจะ work สุด
เข้าไปดูดิ
SCP หนึ่งหนึ่งสองสาม
ดูหัวกะโหลกด้วย หัวกะโหลกพ่อใครหรือเปล่า
นี่จะเป็นประวัติ SCP
มันอยู่ในห้องนี้อ่ะ
ผมก็คิดว่า
เฮ้ย
มันเป็นหัวกะโหลก
หัวใครวะน่ะ
เราเข้าไปดูไหม <laughs> อะไรเนี่ย
หน้ากาก
เกะกะอีกแล้ว ไม่เอาอะ มีแล้วไปกันต่อ โอ้โหมาเป็นห้องแดงอยู่แล้ว
ห้องแดงมีสิทธิ์ตายสูง
นั่นคืออะไรอ่ะ กดได้ด้วย
ไปดิ เปิดประตูนู้นหรือเปล่า
อุ้ย เปิดไม่ได้
ผมว่าต้องกดตรงนั้นแล้ววิ่งมา
อืม ไปต่อ ไปต่อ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 
บรรยากาศวังเวงชิบหาย
เอ้ย
มองเป็นเหี้ยเนี่ย
โอ้โห
อุ้ย
อันนี้ก็ไปไม่ได้ มันเกมบังคับเรา มันจะเป็นห้องอะไรสักอย่างอีก เฮ้ย
เฮ้ย โดนดูด
มันคืออะไร เอ้ย ผมอยู่ไหน
ที่นี่ที่ไหน
ผมอยู่ไหน
หาทางออกเหรอ
ผมออกทางไหน ผมต้องออกทางไหน
มุมกล้องทำไมมันเวียนหัวจังวะ
มันคืออะไร ผมอ่านก่อน ผมไม่ไหวแล้ว
อ่านจังเหี้ยเลยล่ะ
มันคืออะไร SCP โค้ดสองหนึ่งสองสี่ มองไม่ชัดเลย
ช่างมันแม่ง เราไม่เน้นเสพในเรื่องเราเน้นเสพบรรยากาศ
ผมไปทางนี้ดู เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
มันคือที่ไหน
ใครหัวเราะเมื่อกี้สักทางนี้
ผมว่าผมอยู่ในอะไรสักอย่าง
มันหลอนหรือเปล่าวะ
เฮ้ย เมื่อกี้อะไร
กับพริบตาไอ้สัตว์
อ๋อ
What the fuck
ต้องไปทางสีดำ อืม อะไรเนี่ย
แตก
Achievement เล่น Achievement เด้งอีกแล้ว เอ้า ผมตาย อ๋อ part นี้ไม่ได้อะไรเลย โอเคทุกคน ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ อาจจะจบแบบคาใจเดี๋ยว ถ้าว่าทุกอย่างมันดี คอมเมนต์ดีเดี๋ยว หรือว่ายังไงใครสอนเล่นอะไรยังไงเดี๋ยว ค่อยมาต่อกัน part สอง ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผมที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม อ่ะ มีอะไรจะพูดไหม
บ๊ายบาย
เอาแค่นี้
เออแค่นี้แหละ
โอเคครับทุกคน สำหรับวันนี้ see you ครับผม